เราก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญของการทำนายหินรูนออราเคิลนะครับ หินแต่ละก้อนหรือแต่ละเม็ดเนี่ยครับจะมีอักขระที่สลักไว้ในหิน แล้วเขาก็ตีความกันมาเป็นพันปีแล้วนะครับทั้งคำพูด คำทำนายต่างๆมากมายนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า หินแต่ละเม็ดแต่ละก้อนเนี่ยครับสัญลักษณ์มันคืออะไร อ่านว่าอะไร แปลว่าอะไร แล้วก็ตามด้วยนะครับ ตรงกับไพ่ทาโร่กับไพ่ยิปซีใบไหน จะได้ช่วยในความจำของเราให้ดียิ่งขึ้น และจะขอเริ่มจากนะครับหินรูนเม็ดแรกเลย หินรูนเม็ดแรกนี่นะครับ หินรูนเม็ดแรกนี่นะครับ ดูแล้วไม่มีตัวอักขระอะไรเหมือนก้อนอื่น เหมือนเม็ดอื่น เพราะว่าเม็ดแรกเนี่ยจะไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีอักขระ เป็นความเขาเรียกว่าความว่างเปล่า นะครับ เมื่อพันปีมาแล้วเขาเรียกว่าเทพเจ้า คนที่หยิบได้หินรูนเม็ดแรกจะตกใจกันทุกคน ทำไมไม่มีตัวเลขตัวหนังสือตัวอะไรเลย ส่วนใหญ่จะตกใจ นะครับนักพยากรณ์หมอดูต้องบอกนะครับหินนี้ดีที่สุดเลยนะครับ เพราะเป็นก้อนแรกเลยเม็ดแรกเลย มันต้องดีที่สุด เพราะมันเป็นเกี่ยวกับท้องฟ้าจักรวาล มันจะมีตัวอักขระอะไรไม่ได้ว่างไกลมหาศาลหมายถึงเทพเจ้านะครับ แล้วก็จักรวาล เรามาดูนะครับหินรูนก้อนแรก หินรูนก้อนแรกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นความหมายของเทพเจ้า หรือความว่างเปล่าหรือจักรวาล นะครับ จะไม่มีอักขระไม่มีตัวหนังสืออะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับ เวลาเราตีความนะครับ ก็ตีความว่านะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต ถ้านึกอะไรไม่ออก เราก็เอาความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซี เห็นไหมครับ กลมๆเป็นเลขศูนย์ ก็ตรงกับเลขศูนย์ นะครับ The Fool หมายความว่าการเริ่มต้นเทวดานะครับ ส่ง เลขศูนย์มาก่อน ก่อนที่จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้องผ่านเลขศูนย์ก่อน นะครับ เป็นจุดเริ่มต้น นะครับ เขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของการเดินทางของชีวิต นะครับ เวลาเศร้าโศกเสียใจ นะครับ หรือการตัดสินใจใดๆนะครับ ก็จะมีการตัดสินใจใหม่ แล้วก็มองโลกในแง่ดีขึ้น ความคิดใหม่ๆนะครับ เกิดการแก้ปัญหาใหม่ๆ ความสับสนที่เคยมีมาที่ความวุ่นวายทั้งหลายก็จะโปร่งโล่งใจขึ้น อดีตที่ผ่านมาก็ให้มันพ้นๆกันไปเลยนะครับ อันนี้ และที่จุดสำคัญก็คือนะครับ จักรวาลกว้างไกล เหมาะสำหรับการเดินทางท่องโลก เดินทางท่องเที่ยว หรือเดินทางไปข้างหน้าเพื่อดูโลกต่างๆของเรานะครับ การเป็นอิสระมีเรื่องส่วนตัวนะครับ แล้วก็แจ้งถึงข่าวการเริ่มต้นของชีวิตในทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นหินรูนก้อนแรกนี้จึงเป็นความหมายของเทวดาจักรวาลนะครับ เทพคุ้มครองของท่านแน่นอน คราวนี้มาดูนะครับ หินรูน ก้อนที่สองเม็ดที่สอง นะหินรูนเม็ดที่สอง หินรูนเม็ดที่สองนะครับอันนี้เป็นลักษณะของ อูรุสนะครับเขาเรียกว่าอูรุสนะครับอูรุสเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของวัวกระทิงนี่นะอาจจะดูภาพไม่ค่อยชัดที่ที่มือผมเนี่ยครับ คล้ายๆกอไก่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่า อูรุสวัวกระทิง ถ้าดูดีๆนะครับก็เป็นสัญลักษณ์เนี่ยไม่ใช่กอไก่นะครับ อันนี้เหมือนวัวกระทิงที่กำลังกระโดดขึ้นอันนี้หัววัวกระทิงอันนี้ตรงท้ายตรงก้นวัวกระทิงนี่หางมัน นะครับมันก็กระโดดขึ้นนะครับถ้าดูอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่วัวกระทิงนี่ก็เหมือนประตูนะครับนี่ไม่ใช่เก้าอี้นะ อันนี้เป็นประตูประตูเดินเข้าเดินออกนะครับก็ตีความได้ว่านะครับคุณมีความพยายามอย่างมากเลยเหมือนวัวกระทิงนะครับมีจุดสำเร็จ มีความสำเร็จในการแข่งขันมีการได้เปรียบคนอื่นไม่ท้อถอยต่อปัญหามีความแข็งแกร่งต่อสู้กับความยากลำบากวัวกระทิงมันก็ต้องลำบากหน่อยนะครับอันนี้พบกับการทะเลาะเบาะแว้งแต่ยังไงก็ต้องชนะในที่สุด ถ้าจำความหมายไม่ได้นะครับเราก็เอาไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีมาเปรียบเทียบ นะครับเราเอาไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะมาเปรียบเทียบว่านะครับตัวอักษรที่เป็นตัววัวกระทิงหรือว่าตัวประตูเข้าออกเนี่ยมันตรงกับไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีอันไหน นั่นก็คือ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้าดูภาพนะครับนี้ขึ้นมาแบบนี้ ตรงกันเลย นะครับออกมาเหมือนกันนะครับเจ็ดไม้เท้า Seven of Wands นะครับการต่อสู้ขึ้นมายืนเหนือคนอื่นนะครับก็ทำความสำเร็จให้กับชีวิตได้และขณะเดียวกันนะครับเมื่อสำเร็จในเรื่องชัยชนะในการแข่งขันในการทะเลาะอะไรกันแล้วเนี่ย อันนี้ก็หมายถึงประตูด้วย คำว่าประตูเนี่ยนะครับก็ต้องออกมานะครับออกมาทำอะไรออกมาพบปะผู้คนสมาคมวงสังคมชื่อเสียงเรียนรู้ทำอะไรต่างๆได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับวันนี้ อันนี้ก็คือในความหมายของหินรูนเม็ดที่สองแล้ว ต่อไปนะครับก็เป็นความหมายของหินรูนเม็ดต่อไป อ่ามาดูนะครับเม็ดต่อไป ชึบ อาร์จีส มาภาษาก็แปลกๆนะครับจริงๆก็ไม่ต้องจำก็ได้นะครับเป็นภาษาพันปีมาแล้วแต่เราต้องเรียกให้ถูกต้องนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับอาร์จีส การบำบัดรักษาการปกป้องนะครับคล้ายๆเป็นเขาเรียก กวางมูส กวางที่มีเขาสูงขึ้นไปครับ เรามาดูภาพที่ชัดขึ้นดีกว่านะครับมาดูนะภาพที่ชัดขึ้น กวางมูสนะครับนี่เป็นขวาวนี่ครับเขากวาง เขากวางเนี่ยถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยคนสมัยปัจจุบันเนี่ยบางคนนี้เขาก็ไปเด็ดหรือว่าไปหั่นเอาเขากวางบ้างบางส่วนเนี่ยออกมา มาบดเป็นยารักษาโรคก็ตีความว่านะครับยารักษาโรคบำบัดรักษากินยาหายสุขภาพแข็งแรง นะครับแล้วก็เขากวางไปถึงความเจริญงอกงามขึ้นไป ทีนี้หลายคนก็จำไม่ได้นะครับสัญลักษณ์หรืออักขระอันเนี้ยจะจะตีความยังไงให้มันง่ายขึ้นแล้วก็มีไพ่ทาโร่นะครับหรือไพ่ยิปซี นะที่เหมือนกันความหมายก็เหมือนกันภาพก็คล้ายๆกันนะครับก็คือ Ace of Cup หนึ่งถ้วยเห็นไหมขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็เป็นถ้วยนะครับก็เหมือนแบบนี้คล้ายๆกัน หนึ่งถ้วยนี่เทวดาช้อนนะครับถ้วยทองมามอบให้มนุษย์แล้วก็มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไหลรินลงมานะครับแสดงว่าโรคภัยไข้เจ็บหายแน่นอนสุขภาพดี มีความรัก ความสุขความสงบสุขความใจดีความเป็นมิตรมีการเริ่มสร้างกิจการใหม่ๆมีการงานที่ดีทำได้ของขวัญได้เลื่อนขั้นขึ้นไป ได้เลื่อนขั้นแน่นอนครับ แล้วก็สุขภาพนี่ครับ คนที่เจ็บไข้ที่ป่วยมากๆนะครับจะหายทันที การแต่งงานรออยู่เรียบร้อยแล้ว ถ้าแต่งงานแล้วก็จะมีลูกที่ดีหมายถึงการก่อกำเนิดหรือการตั้งครรภ์ด้วย อันนี้เป็นความหมายดีอีกอันหนึ่งนะครับ